โอเคครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพแบงแบงนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกรหัสให้กับน้องๆทุกคนนะครับเอาไปเล่นกันเลย มีคนถามว่าทำไมพี่แบงค์ไม่แจกเลเวลหนึ่งร้อยบ้างนะครับผมก็อ่ะเนี่ย แจกแล้วโอเคยังนะครับผมผมไปอ่านคอมเมนต์มานะครับผมว่าพี่แบงค์แจกเลเวลน้อยๆบ้างเซ่เออให้สำหรับผู้เล่นใหม่ได้เล่นบ้างครับเออผมก็โอเคได้ครับผมตามนี้แล้วกันนะวันนี้ก็แจกเลเวลหนึ่งร้อยแล้วกันนะครับมีคูณสองอยู่สี่ชั่วโมงนะเออนะครับผมแล้วก็มีเงินอยู่ทั้งหมดสองแสนนะครับผมเลเวลหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดนะครับผมแล้วก็มี stat อะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม stat มารีนะครับผมคือพลังป้องกันเอ้ยหมัดเนาะเออนะครับผมสามร้อยห้าสิบแปดนะครับผมว่าพลัง defense นะครับแปดสิบสามแล้วก็ดาบนะครับผมสี่สิบสองนะทุกคนนะเออนะครับผมแล้วก็ปืนกับฟุตไม่ได้อัพนะทุกคนนะอ่ะทุกคน รหัสนี้จะให้แบบง่ายๆมากเลยนะครับพี่ไม่ได้ทำอะไรให้เลยแต่รู้แค่ว่าเรามาฟาร์มเกาะนี้นะทุกคนนะเกาะด่านฟ้านะครับผมฟาร์มมาต่อได้เลยนะครับผมเลเวลหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดนะครับสะอาดมากๆนะครับไม่ได้ผูกเมลไม่ได้ผูกเบอร์นะทุกคนนะเออนะเดี๋ยวผมจะขึ้นไปนะวิธีขึ้นก็ขึ้นไปอย่างนี้เลยทุกคนเออนะขึ้นไปเลยนะวิธีจะฟาร์มนะนะฟาร์มต่อจากที่ต่อจากช่วงพี่เนาะนะผมอ่าแล้วก็ขึ้นไปเลยนะครับผมแล้วก็ไปรับ quest กันก่อนข้างบนนี้นะฮะ แล้วพี่ไม่ได้ซื้อมาสายฟ้าให้นะครับเนื่องจากเงินไม่ถึงห้าแสนนะทุกคนใช่เดี๋ยวเงินห้าแสนเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยนี่แล้วกันเดี๋ยวค่อยน้องไปซื้อเองเด้อมาสายฟ้านะครับผมนะครับผมอ่ะทุกคนใกล้ถึงแล้วนะครับเราก็ขึ้นมาเลยไออันนี้มันไม่น่าฟาร์มตรงที่เนี่ยตรงแบบ มันต้องไปรับ quest ข้างบนไกลๆสูงๆอ่ะเห็นปะเออเห็นปะเนี่ยอ่ะเราก็มารับ quest ตรงเนี้ยอันนี้เรามา save กันก่อนก็ได้ครับทุกคนใช่เรามา save กันก่อนจะได้แบบถ้าเราตายเราจะได้มาเกิดตรงนี้ไงแล้วก็รับ quest นะครับนี่นะครับผมสกาย รับ quest ตรงนี้นะทุกคนเนี่ยเราก็รับ quest เห็นไหม quest ร้อยห้าสิบเห็นปะอ่าดูนี้อ่าดูวันที่สองนะผม quest quest เวลอะไร นะผม Dark Master นะร้อยเจ็ดสิบห้าครับตอนนี้ยังฟาร์มไม่ได้ก็ต้องฟาร์มไอ้นี่ไปก่อนนะทุกคนนะอ่ะฟาร์มนี้ไปก่อนนะครับผมอ่ะสกายนะครับผม อันนี้หรือเปล่าเดี๋ยวพี่ขอดูก่อน ใช่หรือเปล่านะครับผมอืมไม่แน่ใจนะครับ อ่าอันนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่ Dark นะทุกคนไม่น่าใช่ เอ่อไม่ใช่ไม่ใช่ข้างล่างครับข้างล่างอ่ะอันนี้นะทุกคนนะ นี่นะครับผมหนึ่งร้อยนี่ฟาร์มตรงนี้นะทุกคนฟาร์มต่อช่วงนี้เลยนะผมเออนะผมอ้วอ้วเอออ้ว อ้ว เออโอ้จะตุยผมจะตุย เออ อืม อืมแป๊บนึงนะผมกำลังสู้กับมันอยู่รหัสนี้นะครับผมจะจะขึ้นหน้าจอให้นะครับทุกคนก็ไปหยิบสมุดปากกามาจดไว้เลยนะครับผมอ้ว อ้ว นะผมอืม อืมอ้วตัวนะครับผมอ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะทุกคนนะไปฟาร์มเอาเองเด้อนะผมนี่เอออุ้ยเอาไปละเอาไปละเอาไปละพวกเอาไปละพวก เอาไปละพวก เออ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 ไปละไปละไปละเพื่อนไปละเพื่อนไปละเพื่อน อุ้ยผมจะตุยผมจะว่าค่าหัวค่าหัวตอนนี้เหรอครับตอนนี้ค่าหัวอยู่ที่ห้าหมื่นนะทุกคนเฮ้ยมันมีผลแสงครับทุกคนผมไม่มีผลอะไรเลยอะ ผมไม่มีผลอะไรเลยอะทุกคน ผมเป็นตัวธรรมดาอ้ว นะผมโอเคนั่นเดี๋ยวรหัสขึ้นรหัสนี้ขึ้นหน้าจอนะครับผมเดี๋ยวพี่ขอเวลาสักครู่เดียวนะครับผม อ่ะ จะได้เอารหัสขึ้นหน้าจอให้นะครับ พอดีว่าพี่นะครับผมสัญญาณเพิ่งมาถึงนะ เออ นะครับเลยอาจช้านิดนึงนะฮะอ่ะแล้วรอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะดูฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมระหว่างรอนะทุกคนนะ นะครับผมมา อันนี้ชื่อว่าลิงก์เลิฟแบงค์แบงค์นะครับผมแล้วพี่หาแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะโอเคเจอแล้วนะครับผมมานะผมจะขึ้นหน้าจอให้นะครับ ทุกคนเตรียมจดเด้อนะครับผมแล้วพี่จะเอาขึ้นให้นะครับผม พี่บอกเลยว่าโคตรตึงนะฮะรหัสนี้เดี๋ยววันข้างหน้าเดี๋ยวจะแจกนะครับผมเดี๋ยวจะแจกอ่าไอเวลเยอะกว่านี้นะครับผมใครที่รอเลเวลเยอะๆอยู่ก็เดี๋ยวรอได้เลยนะครับผมวันนี้ก็แจกเวลธรรมดาไปก่อนนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะเห็นคอมเมนต์กันมาเยอะนะครับขอเวลเริ่มต้นบ้างนะครับ อ่ะ นะครับผมมาพร้อมแล้วนะครับผมอ่ะขึ้นแล้วนะครับผม ไอ ดี นะครับผม ไอ ดี นะ R I N G L O V E B A N K B A N K Password นะครับผม R I N G L O V E B A N K B A N K แล้วก็เลขหนึ่งนะครับ ช้าๆชัดๆอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผมมา ไอ ดี นะครับผม R I N G L O V E B A N K B A N K นะครับส่วน password นะครับหรือข้างล่างนะ R I N G L O V E B A N K B A N K หนึ่งนะครับผมอ่ะเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีวัดสวัสดีครับฝากกดไลค์ด้วยนะทุกคนนะแล้วก็ผลพาร์ทตอนนี้ไม่ถึง สองพัน วิวนะอย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ได้เวลาขา อีก